สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับดิฉันแม่หมอโหรใจบุญกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงของชาวราศีกันในช่วง 1-15 มิถุนายน ท่านใดที่เกิดราศีกันลองเข้ามาเช็คดวงคุณได้นะคะ ว่าดวงจะเป็นเช่นไร ดูดวงดูไว้เป็นความบันเทิงไม่ต้องจริงจังหรือซีเรียสนะคะ เน้นทำนายภาพรวมไม่ได้เจาะจงเฉพาะดวงใครดวงหนึ่งนะคะ หรือท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์มาที่ ID Line Nunyuwadee ได้นะคะ ชาวราศีกันนะคะ ต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนของคุณก็เป็นดาวพุธนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ ดาวพุธก็ไปอยู่ในภพสุภะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวราศีกันเนี่ยทำอะไรในช่วงนี้คุณจะมีความมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น หรือเป็นที่จับตามองต่อคนรอบข้างนะคะเป็นช่วงที่คุณมีโอกาสที่จะทำอะไรแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนาหรือในสิ่งที่คุณเต็มที่กับมัน หรือในสิ่งที่คุณคาดหวังได้นะคะ หรือจะแปลอย่างหนึ่งว่าชาวราศีกันเนี่ยเป็นช่วงที่คุณเนี่ย คลั่งไคล้ศาสนามากขึ้น คลั่งไคล้ในเรื่องของ คือมีโอกาสที่จะถือศีลกินเจ กินมังสวิรัติหรือว่าไหว้พระสวดมนต์มากขึ้น เดินจงกรมวิปัสสนา คือทำอยู่ที่บ้านเป็นในลักษณะนี้ก็ได้นะคะ หรือท่านใดที่เกิดราศีกันเนี่ยในช่วงวัยเรียนเนี่ยนะคะวัยศึกษาเล่าเรียนต่างๆเนี่ยก็เป็นช่วงที่การเรียนนั้นเนี่ยจะอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้น เรียนดีเรียนเข้าใจเกรดดี หรือมีโอกาสได้ศึกษา ความรู้ใหม่ๆเข้ามาต่อยอดหรือเข้ามาพัฒนาศักยภาพของตัวเองเกิดขึ้นนะคะ ก็ถือว่าดาวเจ้าเรือนไปอยู่ในภพสุภะมันก็ต้องทายไปในทิศทางที่ดีละกัน มีโอกาสที่จะเกิดสิ่งใหม่เข้ามาในชีวิตนะคะ เกิดอะไรใหม่ๆ ให้กับชีวิตตัวเองนะคะทำให้ชีวิตตัวเองเนี่ยมันสดใสร่าเริงมากขึ้นชีวิตไม่น่าเบื่อนะคะ มีอะไรให้หยิบจับให้ได้ทำอยู่ตลอดเวลานะคะ ชาวราศีกันดวงยังบอกอีกว่าในภพสุภะเนี่ยก็มีดาวอาทิตย์กับดาวราหูรอยอยู่ด้วยเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะเป็นช่วงที่คุณมีความทะนงตัวมีความ เย่อหยิ่งอยู่บ้างนะคะ คือคนภายนอกดูก็จะมองว่าคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่งๆน่าดุเป็นคนที่เจ้าระเบียบเป็นในลักษณะนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ดวงเนี่ยยังบอกอีกว่าชาวราศีกันเนี่ยนะคะ ในช่วงต้นเดือนนี้ถ้าหลงอะไรก็จะหลงไหลมากคลั่งไคล้มาก เช่นถ้าคุณคลั่งไคล้ในการปฏิบัติธรรม <laughs> คุณก็จะคลั่งไคล้เป็นอย่างมาก หรือคลั่งไคล้ในการหาเงินหาทอง คุณก็จะขยันหาเงินเป็นอย่างมากด้วยเช่นกันนะคะ ชาวราศีกันดวงยังบอกอีกว่าถ้าเป็นในเรื่องของงาน ดาวการงานของคุณนะคะ มีดาวศุกร์กับดาวอังคารรอยอยู่ในเรือนการงานนะคะ ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ ก็ต้องระวังในเรื่องของการวิวาทะกับคนรอบข้างหรือกับสังคมที่ทำงานนะคะ มีโอกาสที่จะอารมณ์ร้อน อารมณ์หุนหันพลันแล่นมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็การงานเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ มีความไม่แน่นอนในเรื่องของงานที่ทำอยู่นะคะ คือมันมีโอกาสที่จะเกิดการผิดหวังหรือคาดหวังตรงนั้นแล้วมันอาจจะไม่ได้ตามที่หวังเป็นไปในลักษณะนี้ก็ได้นะ ถ้าเป็นเรื่องงานนะคะ ชาวราศีกันเนี่ยนะคะ ก็ดวงเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิด ความขัดแย้งบางอย่างทางการงานเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานก็ได้ นะคะ หรือขัดแย้งกับหัวหน้างานก็ได้นะคะ ดวงยังบอกอีกว่าชาวราศีกัน คุณมีโอกาสที่จะมีช่องทางในเรื่องของงานใหม่ๆเข้ามานะคะ แล้วงานตรงนี้มันก่อรากผลในเรื่องของการเงินให้กับคุณเป็นอย่างดี มีโอกาสเกิดสิ่งใหม่ในเรื่องของหน้าที่การงานเกิดขึ้น แล้วงานสิ่งใหม่ตรงนี้จะส่งผลในเรื่องของรายรับในเรื่องของเงินทองเข้ามาด้วยเช่นกันนะคะ ก็เป็นช่วงที่ทำอะไรแล้วทำจริงจัง มีเป้าหมาย มี การวางแผนที่ชัดเจนนะคะแล้วก็ชาวราศีกันนะชีวิตของคุณเนี่ยต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลง ครั้งใหญ่เกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำอะไรอย่าประมาท ดำรงชีวิตก็คืออย่าประมาทนะคะ ก็ทำอะไรให้มีสติให้มากๆแล้วกัน สุขภาพชาวราศีกันต้องระวังนะคะ เกี่ยวกับ มีดบาดของแหลมทิ่มตำ หกล้ม เตะนู่นชนนี่นะคะ หรือกล้ามเนื้ออักเสบดูแลสุขภาพตัวเองกันให้ดี ดวงยังบอกอีกว่าถ้าพูดถึงเรื่องเงิน ดาวการเงินของคุณนะคะ ก็ ไปอยู่ในเรือนกัมมะด้วยเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่ว่า ถ้ามีงานก็มีโอกาสที่จะก่อเงินได้มากขึ้น มีเงินก่องาน มีงานก่อเงิน มีโอกาสที่จะมีช่องทางทางการเงินเข้ามาใหม่ๆ มีโอกาสที่จะทำเงินได้มาก หรือสร้างรายได้บางอย่างเข้ามาให้กับตัวเองได้ดีนะคะ ดวงจะเป็นในลักษณะนี้ด้วยนะคะ เป็นช่วงที่ขยันหาเงิน คิดเรื่องเงิน คิดหาช่องทางหลายๆทางนะคะ มีตัวเลือกในเรื่องของการหาช่องทางเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ คือคุณจะเปรียบเทียบหรือชั่งน้ำหนักในเรื่องของช่องทางทางการเงิน ที่คุณคิดไว้นะคะ คือมีโอกาสที่จะหาเงินได้มาก ขยันหาเงิน คิดเรื่องเงิน ไตร่ตรองเรื่องเงิน วางแผนการเงินได้ดีกว่าเดิม คือเป็นในลักษณะนี้ก็ได้ด้วยเช่นกัน แต่ต้องบอกว่ามีโอกาสเกิดช่องทางรายรับใหม่ๆเข้ามา หรือรายได้พิเศษบางอย่างเข้ามาให้กับดวงชะตาด้วยนะคะ สำหรับชาวราศีกัน ต่อมาดวงบอกว่า เป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะเอาใจไปโฟกัสหรือไปเป็นห่วงกับลูกกับหลานมากเป็นพิเศษ ท่านที่มีลูกมีหลานเนี่ยช่วงนี้จะเป็นห่วงเป็นใยลูกหลานมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็จะเอาใจไปโฟกัสกับลูกกับหลาน หรือคุณจะมีความ ใกล้ชิดดูแลลูกหลานเป็นอย่างดีมากกว่าเดิมใกล้ชิดสนิทสนมมากขึ้นลูกหลานเชื่อฟังคุณมากขึ้นนะคะจะเป็นในลักษณะนี้ถ้าเป็นในด้านของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยต้องบอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ จะมีเรื่องให้เหนื่อยใจกับผู้หลักผู้ใหญ่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือใครก็แล้วแต่หรือเจ้านายก็แล้วแต่ดวงมันจะมีเหตุให้คุณเนี่ยเอาใจไปโฟกัสกับผู้หลักผู้ใหญ่ มีความเหนื่อยอกเหนื่อยใจคิดมาก กลัวทำแล้วเขาจะมองไม่ดีถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยกลัวทำงานตรงนี้แล้วเนี่ยกลัวเจ้านายตำหนิติเตียนกลัวเจ้านายว่าเราหรือเจ้านายมองเราไม่ดีนะคะ คือเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะคิดมาก กับเรื่องของคนรอบข้างนะคะคิดมากในด้านของผู้หลักผู้ใหญ่ ต่อมาดวงชะตายังบอกอีกว่าชาวราศีกัน ชาวราศีกันเนี่ยนะคะถ้าเป็นโชคลาภเนี่ยโชคลาภในช่วง 1-15 มิถุนายนเนี้ย มันจะเป็นโชคในด้านเกี่ยวกับพันธุ โชคเกี่ยวกับหลักทรัพย์เข้ามาหรือโชคจากคู่ครองคนรักและก็จะเป็นโชคจาก เลขหนี้สินนะคะท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคคือคุณก็อาจจะเอาหนี้สิน เลขหนี้สินเนี่ยไปเสี่ยงโชคหรือว่า คนที่มีคู่ดวงต้องมีโชคจากคู่ครองคนรักก็มีโอกาสเอาอายุของคู่ไปเสี่ยงก็ได้นะคะก็จะเป็นในลักษณะนี้แล้วก็มีโอกาสที่จะมีโชคจากหลักทรัพย์เข้ามาด้วยเช่นกันนะคะโชคแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะต้องบอกว่าท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคเอาเลขบ้านเลขรถที่อยู่อาศัยหรือที่ใช้ไปเสี่ยงด้วยเช่นกันนะคะก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ